มาต่อกันที่ข่าวนี้ครับ เครือข่ายมูลนิธิเมาไม่ขับโคราชก็ได้จัดกิจกรรมรณรงค์บริเวณทางม้าลายในเขตอำเภอเมืองนะครับ พร้อมกับประชาสัมพันธ์ให้กระแสสังคมนั้นได้ตื่นตัวให้ผู้ขับขี่รถหยุดให้คนข้ามทางม้าลายทุกครั้งครับ ที่บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีหรือย่าโมนะครับ นางสาวมณีรัตน์ตันทวัฒนะประธานสภาคนพิการทุกประเภทจังหวัดนครราชสีมา ในฐานะประธานเครือข่ายมูลนิธิเมาไม่ขับโคราช พร้อมกับนายควงคำถี อนุกรรมการส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนพิการจังหวัดนครราชสีมา ในฐานะกรรมการติดตามสิ่งอำนวยคนพิการความสะดวกจังหวัดนครราชสีมานะครับ และสมาชิกเครือข่ายเหยื่อเมาแล้วขับ ก็ได้จัดกิจกรรมรณรงค์บริเวณทางม้าลายในเขตเมือง เน้นให้รถเนี่ยหยุดให้คนข้ามทางม้าลายอย่างปลอดภัย โดยร่วมกันถือรูปกระต่ายพิมพ์ข้อความว่าหยุดให้คนข้ามทางม้าลายทุกครั้ง เพื่ออุทิศให้หมอกระต่าย พร้อมกับประชาสัมพันธ์นะครับให้กระแสสังคมเนี่ยได้ตื่นตัวให้ผู้ขับขี่รถหยุดให้คนข้ามทางม้าลายทุกครั้ง โดยมีนายประเสริฐบุญชัยสุข นายกเทศมนตรีนครนครราชสีมา และพันตำรวจเอกประสิทธิ์เปรมกมลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมานำเจ้าหน้าที่ร่วมกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์และรับฟังข้อเสนอแนะในเรื่องของความปลอดภัยให้กับผู้ใช้เส้นทางครับ
นางสาวมณีรัตน์นะคะ ตันทวัฒนะประธานสภาคนพิการทุกประเภทจังหวัดนครราชสีมา ในฐานะประธานเครือข่ายมูลนิธิเมาไม่ขับโคราชเนี่ยนะคะเธอบอกว่าเพื่อเป็นการระลึกถึงการเสียชีวิตก่อนวัยอันสมควรของหมอกระต่าย เป็นเหยื่อบิ๊กไบค์นะคะ แล้วก็อุทิศส่วนบุญให้ วิญญาณผู้ล่วงลับที่เป็นเหยื่อของผู้ขับขี่ที่ไม่เคารพกฎจราจรที่สำคัญค่ะ การจากไปของหมอกระต่ายจะไร้ความหมายต่อการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของคนไทยในการหยุดรถให้คนข้ามทางม้าลายก็คือว่าเราจะต้องมาช่วยกันตรงจุดนี้นะคะ
อืม ครับ
สภาพปัจจุบันทางม้าลายหลายจุดในเมืองเนี่ยคุณมณีรัตน์บอกว่าสีจืดจางมากเลือนลางมากทำให้ผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ยเขามองไม่เห็นนะคะก็ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปเร่งพัฒนาปรับปรุงให้ทางม้าลายมีความปลอดภัยมากขึ้นรวมทั้งขอให้เพิ่มทางลาดเชื่อมทางม้าลาย
อืม อืม
อำนวยความสะดวกให้ผู้พิการส่วนใหญ่ใช้เก้าอี้วีลแชร์ในการสัญจรนะคะอย่างไรก็ตามสังคมต้องตระหนักระมัดระวังการใช้เส้นทางจราจรไม่ให้เกิดเหตุการณ์สูญเสียซ้ำรอยขึ้นอีกค่ะ
ต้องคอยระวังแล้วก็ขับขี่ให้ช้าลงด้วยนะครับ ทางด้านนายประเสริฐบุญชัยสุขนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมาก็กล่าวครับว่าหลังจากที่คุณหมอกระต่ายเสียชีวิตสังคมนั้นก็ตื่นตัวนะฮะมีความจำเป็นต้องให้ความสำคัญแล้วก็คำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนที่เดินข้ามถนนสำหรับทางม้าลายในเขตเทศบาลนครนครราชสีมาเนี่ยมีจำนวนกว่า 70 จุดด้วยกัน ได้มีแผนพัฒนาปรับปรุงทุกจุดเลยครับ โดยมอบหมายให้สำนักช่างลงพื้นที่เติมสีสันทางม้าลายที่จืดจางเนี่ยให้ชัดเจนขึ้น แล้วก็มีลูกระนาดคลื่นชะลอความเร็ว และสัญญาณเตือนต่างๆก่อนถึงทางม้าลายด้วยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออะไร คือวินัยจราจรแล้วก็มารยาทในการขับขี่ยานพาหนะนั่นเอง เป็นสิ่งที่ทุกคนนั้นต้องร่วมกันรับผิดชอบครับ
อย่างที่เห็นในภาพนี่คือบอกว่าเอ๊ะทำไมถนนว่างจังรถจอดให้เต็มเลยอันนี้คือพิธีเปิด
ครับ ใช
นะคะแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าคุณผู้ชมเห็นทางม้าลายเนี่ยไม่ใช่ว่าต้องเร่งความเร็วนะจริงๆเห็นทางม้าลายเนี่ยจะต้องชะลอรถแล้วนะคะชะลอรถแม้ว่าไม่มีคน
่ อืม เพราะไม่รู้ว่าใครจะข้ามมาตอนไหนใช่ไหม
ไม่มีคนข้าม
อืม
ถ้าเรามองไปแล้วเนี่ย ยังไม่มีคนข้ามยังไงเราก็ต้องชะลอรถใช่ค่ะเพราะว่าเคยไปดูคลิปต่างประเทศเขานะคลิปต่างประเทศเขานี่คือเขาชะลอรถบางที่หยุดเลยนะคะหยุดดูซ้ายขวาว่ามีคนข้ามถนนหรือเปล่า
อืม ก็ต้องชะลอใช่ครับ อืม ใช่ หรือมีป้ายที่จะบอกว่า ถึงเขตชุมชนลดความเร็ว ข้างหน้าเป็นโรงเรียนอะไรพวกเนี้ยก็ต้องชะลอเหมือนกัน
อันนี้ก็ต้องลด ใช่ค่ะอันนี้มีอีกอย่างหนึ่งมันจะมีสัญญาณไฟที่เวลาคนจะข้ามถนนเนี่ย
ครับ
ตรงบริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีก็มีกดถ้ากดเนี่ยสัญญาณไฟเกิดขึ้นนะคะก็คือหลายคนก็อาจจะ
ก็มีใช่ไหม ให้กดใช่ไหมอืม
ยังไม่ชินมั้ง
ก็มีตรงนั้นแหละเขามีไฟเขียวไฟแดงให้ใช่ไหม
ใช่พอกดนะบางทีพอกดนะเป็นภาพคนเดินคนข้ามถนนนะเป็นไฟแดงคืออาจจะไม่คุ้นเคยว่าตรงนั้น
อืม อะฮะ อามันต้องหยุดมันต้องหยุดสิ <chuckles>
แบบเอ๊ะมันมีสัญญาณไฟนี้หรออะไรเงี้ยขับเกินไปอีกทั้งที่ตรงนั้นเขียนไฟแดงเป็นภาพคนเดินข้ามถ้ายังไงให้สังเกตกันด้วยนะคะ
เออ ใช่ ถ้าเป็นไฟเขียวถึงจะให้ใช่ อ๋อ ครับผม
และที่สำคัญก็คือในส่วนของพื้นผิวการจราจรบนท้องถนนที่เป็นทางม้าลายก็ให้เด่นชัดขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ
ครับ